สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่ที่สวนมะขามนะครับเป็นสวนมะขามฝักยักษ์นะครับที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับเป็นสวนของท่านผอ.ท่านหนึ่งนะครับได้มา เยี่ยมท่านนะครับแล้วก็มานอนพักอยู่ที่บ้านสวนนะครับนี่บรรยากาศ ที่อำเภอผาขาวตอนเช้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้พ่อพงจะพามาชมสวนมะขามนะครับที่อยู่บนภูนะครับ ซึ่ง ฝักใหญ่แล้วก็ดกมากนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ คือบรรยากาศนะครับ วันนี้มาไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาเดินชม ซึ่งบรรยากาศยามเช้านะครับตื่นมาแล้วก็เลยมาเดินเลาะสวนดู นี่ครับ มะขามยักษ์นะครับที่จริงแล้วมะขามยักษ์นะครับเขาจะเอาฝัก ดิบเนาะไป ไปทำมะขามแช่อิ่มนะครับนี่ ตอนนี้มันสุกแล้วนะครับนี่ครับสุก ก็คงขายเป็นมะขาม แกะเม็ดหรือว่าขายเป็นมะขามที่สุกแล้วเนี่ยเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ฝักใหญ่มากดกมากครับ ยังไม่ได้เก็บผลผลิตเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ละต้นนี่โอ้โหสุดยอดจริงๆเนี่ยดูอย่างนี้เห็น นี่ครับ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้กิโลละเท่าไหร่ยังไม่ได้ถามท่านนะครับว่า เขารับซื้อกันกิโลเท่าไหร่นะกิ่งแทบหักเลยนะครับดูต้นนั้นนะครับ อันนี้บรรยากาศเดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปดูนะครับว่า อ่า บรรยากาศด้านบนจะเป็นยังไงอันนี้เป็นทางเหมือนทางขึ้นเขานะครับเป็นไร่ สูงนะครับเนี่ยสูงชันประมาณ กี่องศาระดับเนี้ยแบบสี่สิบห้าองศานั่นแหละครับเนี่ยชันนะครับนี่ ครับนี่ นี่เดี๋ยวจะพาสำรวจ เป็นดินหินนะครับดินมีหินปนด้วยเพราะมันเป็น ดินภูเขานะครับอยู่บนเขาแต่ว่าปลูกได้สวยงามมากครับเพราะว่า แถวนี้เนี่ยถึงดินแบบนี้ก็จะเป็นดิน ดินที่แบบว่ามีธาตุอาหารสารอาหารเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ปลูกธรรมชาตินะครับไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเห็นว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้รดน้ำ นะครับนี่ แล้วก็รกด้วย ที่ตรงนี้นี่ว่าเห็นว่าท่านผอ.ได้ต่อมาจากเพื่อนนะครับ ก็เพิ่งมาอยู่ได้ เพิ่งมาอยู่ได้ห้าเดือนเห็นว่าอย่างนี้นะครับ ก็กำลังปรับปรุงนะครับแล้วก็ เห็นว่าอนาคตก็จะทำประมาณว่า เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างนี้แหละนะครับเป็นที่พัก นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันกับภูกระดึงครับ บริเวณเนี้ยนะครับ ทางด้านนี้เป็นทางทิศตะวันออกนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีนะครับ ถ้าตัดหญ้าออกนี่โห อย่างสวยเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาเดินต่อ ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ แล้วเรารอดูว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมหกโมงครึ่งแล้ว แต่ดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่ขึ้นมาเลย นี่ผมขึ้นมา ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นที่แต่ว่ายังไม่ได้ปลูก ดูแล้วเหมือนไม่ได้ปลูกอะไรนะครับน่าจะเป็นของเจ้าอื่นนะครับ ฝั่งโอ้ปลูกมันครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้เป็นปลูกมันเห็นไหมครับลำมันเนี่ย อันนี้เป็นลำมันครับ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับนี่ ดู เสียแต่มันรกไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมถ้า ตัดหญ้าดีๆกว่านี้นี่ จะได้วิวที่สวยมากนะครับจะเห็นวิว ทางด้านนู้นเห็นไหมครับ ที่ผมเดินมาจากข้างล่าง อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับเห็นหลังคาบ้านไหม นั่นแหละเมื่อคืนนี้นอนอยู่ตรงนั้น เมื่อคืนนี้ผมนอนอยู่ตรงนั้น เนี่ยขึ้นมาด้านบนเนี่ย เห็นว่าด้านบนนี่นะครับมี พวกไก่ป่าแล้วก็ มีหมา หมาป่าหรือว่าหมาในอ่ะครับสุนัขจิ้งจอกอะไรนี่แหละครับแล้วก็ พวกสัตว์ป่าอะไรเงี้ยเยอะนะครับ เห็นท่านผอ.บอกว่า ไก่ป่าจะเยอะมาก นี่ นี่ครับ เห็นว่าเมื่อคืนนี้ก็นั่งคุยกันเห็นว่า มีหลายๆที่ตรง หลายๆเจ้าเขาก็จะขายนะครับท่านผู้ชม จะขายที่โอ้นู่น นู่น ไปต่อไหมครับ นู่นนะครับนี่นี่นี่ด้านล่างนะครับ นี่ นะ นี่ด้านล่างนะครับ ไปต่อไหมครับ เดี๋ยวเอาถึงแค่จุดนี้ดีกว่าเนาะ เพราะไปคนเดียวนู่นนะครับสุดลูกหูลูกตาเลย นะ นะครับนี่ โอ้โห นี่แหละครับบรรยากาศ ที่จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยนี่ก็เป็นบ้านเกิดของพ่อพงพอเพียงนะครับแต่ว่าบ้านพ่อพงพอเพียงอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ ซึ่งติดกับอำเภอ นครไทย จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ครับแถวภูลมโลนะครับที่ว่ามีซากุระเมืองไทยนะครับแล้วก็แถวใกล้ๆกับภูทับเบิกเขาค้อนะครับบ้าน ของพ่อพงเองจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ แต่ส่วนเขตทางนี้จะติดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชม ติดภูผาม่านนะครับ ที่ ที่ผาขาวเนี่ยครับติดทางภูผาม่านติด กับ ผานกเขาเนี่ยครับแล้วก็เข้าอำเภอ ภูผาม่านแล้วก็เข้าชุมแพ นะครับ นี่ครับนูนถนน บรรยากาศ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้เอาบรรยากาศสวนมะขาม นะครับบรรยากาศดีๆนะครับที่จังหวัดเลยมาฝากครับ